โปรโมชั่น 7 เดือน 7 มาแล้วค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สอบถามเข้ามาแล้วก็ยังรอ Moonwhisper จัดโปรโมชั่น 7 เดือน 7 นี้อยู่นะคะ ก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน เรามาส่องเซตพร้อมกันเลยทีเดียวค่ะ เซตแรกนะคะเป็นน้ำมันมะพร้าวก่อนนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ คู่นี้นะคะก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นขนาด 1 ลิตร 1 ขวด แล้วก็ 500 ml อีก 1 ขวดนะคะ เซตนี้จัดให้คุณไปเลยค่ะ 770 บาทเท่านั้น มาฉลอง 7 เดือน 7 ด้วยกันนะคะ ด้วยราคา 770 บาท เซตแรกนะคะ เดี๋ยวมาดูเซตที่ 2 กัน เซตที่2นะคะ เนื่องจากว่าในมือของดิฉันมีอยู่แค่ 2 ขวด แต่จริงๆแล้วเราจัดเซต 5 ขวดนะคะ ดิฉันก็ถือไม่ไหวนะคะ 5 ขวดนะคะ อันนี้เป็น coconut vinegar นะคะ เป็นน้ำส้มสายชูหมักมะพร้าวอินทรีย์นะคะ เป็นน้ำส้มสายชูหมักธรรมชาติ เอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะคะ เอาไว้ชงกับน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งดื่มเย็นชื่นใจ ช่วยระบบย่อยอาหารของคุณค่ะ เจ็บคอนะคะ เป็นหวัด ไอ ชงตัวนี้ดื่มนะคะ หรือคุณไม่อยากจะกินหวาน ไม่ต้องใส่น้ำผึ้งก็ได้ ชงกับน้ำเปล่านะคะ ก็จะรสชาติเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำด่างนั่นเองนะคะ เจ็บคอนี่หายสนิทค่ะคุณ แล้วดิฉันจะบอกโปรโมชั่นไปก่อนเลยก่อนที่จะโฆษณาสรรพคุณไปมากกว่านี้นะคะ ก่อนที่จะบอกเคล็ดลับในตอนสุดท้ายนะคะ ขอบอกโปรโมชั่นก่อนค่ะ ก็คือ 5 ขวดนะคะ Coconut Vinegar 5 ขวดนะคะ ของ Moonwhisper นี้ ราคาเพียง 297 บาทเท่านั้นค่ะ ขอให้มี 7 บาทนิดนึงนะคะ 297 ค่ะ ตกรวมแล้วเนี่ยนะคะ ก็ไม่ถึง 60 บาทนะคะ 297 นะคะสำหรับ 5 ขวด เคล็ดลับที่จะบอกก็คือว่าคุณรู้ไหมดิฉันน่ะ ปลอดภัยรอดสุขภาพแข็งแรงมาด้วย 2 Product ที่กล่าวมานี้นะคะ นั่นก็คือน้ำมันมะพร้าวกับ Coconut Vinegar นะคะ คือโควิด -19 เนี่ยทำอะไรดิฉันไม่ได้นะคะ ดิฉันไม่ได้เป็นผู้แข็งแกร่งในปฐพีค่ะ เพียงแต่มีผู้ช่วยที่ดีเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและ Coconut Vinegar ดิฉันทำอะไรบ้างล่ะคะสำหรับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ oil pulling ทุกเช้าทุกเย็นค่ะคุณ เอาไป oil pulling เลยนะคะสำหรับ coconut vinegar ขิงดองค่ะคุณ อันนี้เป็นดิฉันทำเองเลยนะ ก็คือว่า ต้องกินขิงทุกวันค่ะ แล้วคุณจะปลอดภัย <laughs> แล้วคุณจะสุขภาพแข็งแรง ระบบการย่อยอาหารดี แล้วคุณจะมี immune ที่ มีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสนะคะ ดิฉันก็บอกไม่ได้นะคะว่าคุณกินขิงดองที่ทำจาก coconut vinegar แล้วคุณจะรอดปลอดภัยจากโควิด -19 หรือไม่นะคะ แต่ว่าดิฉันทำแล้วดิฉัน fine นะคะ <laughs> ดิฉันแข็งแรงดิฉัน healthy รอดปลอดภัยมาได้นะคะ แล้วคุณก็จะเป็นส่วนหนึ่งในโครงการผู้แข็งแกร่งในปฐพีเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ ก็ โปรโมชั่นนี้จนถึงมีถึง 7 เดือน 7 นะคะ 7 กรกฎาคม ก็คือ จะเป็นวันสิ้นสุดนะคะ ส่งออเดอร์เข้ามานะคะดิฉันพยายามจะรวบรวมออเดอร์แล้วส่งทีเดียวเพื่อเป็นการประหยัดค่าน้ำมันนะคะคุณ ค่ะ ก็ โอนเงินเข้ามาแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ